อ่า
ไม่มีหลังคา ก็คือไม่ใส่หลังคาแต่ใส่โครงไว้สำหรับทำไม้เลื้อย
อ๋อ เหมือนบ้านจานนะ
ทีมงานช่างโอ คนตัวเล็กแต่ทำงานใหญ่ นะ ใกล้เสร็จแล้วครับ โครงวันนี้โครงคิดว่าน่าจะนะฮะได้โครงเสร็จพรุ่งนี้แมทเทิลชีตมา ครึ่งวันทำงานเสร็จด้านหลังเหลือแต่ตกแต่งความเร็วไม่ต้องบอก บอกแล้วว่าทีมงานนี้ความเร็วเป็นประกัน นะฮะช่างบินอยู่ข้างบน นี่ครับโหยิ่งกว่าอะไรนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นจะเขาเรียกว่าไอตัวโรคจิตที่ว่าฆ่าคนนะ <laughs> ทีมงานพระออม คนโครงเสร็จนะฮะโครงก็ ไปรอรางน้ำฝนเป็นสแตนเลสอย่างดี โครงเราขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ไม่แตะนะ บอกเลยไม่แตะไม่แตะบ้าน ไม่แตะบ้านเขาเลยนะครับ ไม่แตะกำแพงนะ ให้ดูนะฮะ เราเป็นคุณภาพการันตี เดี๋ยวออกมาดูความงามของบ้าน ทีมงานช่างโอ บ้านฟ้าปิยรมลำลูกกาคลองหกเฟสห้า เทนเดอร์ ใช่ครับทีนี้พรุ่งนี้ก็เป็นเมทัลชีตก็ลงมาก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เก็บงาน ตกแต่งความสวยงามอ่าตรงนี้เรียบร้อย ทำกับเราไม่ต้องมัดจำล่วงหน้า มัดจำจ่ายตังค่าของปุ๊บมาทำปั๊บเลยครับ การันตีความเร็ว โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทีมงานคนเล็กแต่งานตัวเล็ก แต่รับงานใหญ่ทีมงานช่างโอ ช่างโอราน